โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม One Piece Pirate Warriors สี่ ครับ ผมพาไปเล่นแบบยากมากเหมือนเดิม ยาก ยาก แล้วก็ยาก วันนี้เราก็ไปที่ ทาชิงิ ทาชิงิเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนชุดนี้ไป
敵はその目で見極めなさい。
ทหารเรือหญิงทาชิงิกิ ใช่ไหม อัพ skill สักหน่อย อัพเกาะเรือ อัพสักหน่อย เอาเลย อัพได้ไหม เต็มครับ เต็มครับผม เงินหมด ไม่ได้เล่น เงินก็ไม่มี ถ้าไม้ตาย ถ้าไม้ตาย ผีเสื้อฝันก็นำ มาดูซิจะยอดเยี่ยมไหม เฮ้ย แต่อันนี้ดีว่ะ เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเนี่ย อันนี้ดี หมอกจางเงาจันทร์ อืม นี่ก็หมอกหมอก เอาหมอกหมอกไปอีกเหรอ ศัตรูข้างหน้า ด้วยการฟัน จากฝักดาบ เอ้ย จากฝักเหรอ ฟันจากฝัก อืม จากฝักฟันออกไปอย่างรวดเร็ว อ๋อ เป็นแบบท่าเหมือน อี ไอ อะ อี ไอ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วท่าต่อไปจะเป็นอะไรอะ กระแทก ลงพื้น งัด เออ กระแทกลงพื้นกระเด็นขึ้นข้างบน อันนี้เหรอ อันนี้เราเงาจันทร์ เราเล่นเงาจันทร์ไปหรือเปล่าวะ เราเอาไหนไปวะ ไม่ ผมลืมแล้ว <laughs> ตอนแรกเราอะไรวะ ตอนแรกดาวเดียวผมจำได้ แต่นี่มันมีสองอัน อ้าว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อันไหน อันนี้ปะ ที่เราบอกจะเอา อืม ฝักดาบลงพื้นเพื่องัด อันนี้ก็ ฝัก จากฝัก สองอันเลยว่ะ จากฝักสองอันเลย ก็ได้ งงง นิดหน่อย
この国は甘味で満ち溢れているね。
ประเทศมีของหวานเต็มไปหมดเลย
どんな味がするんだろう。
เป็นไง แล้วก็มาฟันข้างหลัง
甘味が
เอาใหม่
動いてる？
ลบไป
これ
เฮ้ย
本当に食べられるのかい？
ชุดนี้ก็ใช้ได้นะ ดูดิ ผ้าคลุมสีชมพู อะไรคะ หนึ่ง สอง สาม
船の上に城が？
นี่แน่เอาไป
これはうずうずが止まらないよ。
แค่นี้เหรอ ฝักดาบเมื่อกี้แค่นี้เหรอ โอ้ไม่ work เลยว่ะท่า ผมว่าไอ้ฟันฟุบฟับฟุบฟับฟันมั่วๆดูออกจะหมู่ๆหน่อยดูดูนะเฮ้ยซุป เนี่ย มันก็หมู่ก็จริงอะแต่มันดูแบบว่า
この場所は私のものよ。
ไม่ยิ่งใหญ่ โอ้ย ใช้ได้ถ้าไม่ตายนี่ใช้ได้ ถ้าไม่ตายนี่ใช้ได้เลยแปลงร่าง มา อืมเฮ้ยซุปงัดขึ้น งัดขึ้นนี่แน่ นี่แน่ เอาไปนี่แน่โดนฝักดาบกระแทกเป็นไงล่ะ กระทืบนี่แน่กระทืบแค่เนี้ย
あなたの強さ、認めるわ。でも、力の使い方を間違わないようにね。
ท่าที่สาม เคลียร์คีป
不思議な人だったね。からくりみたいな動きもしたし。
หนึ่งสองสามสี่ ท่าที่สี่เคลียร์คีปดีเหรออ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้า ท่าที่ห้าก็กระทืบ ท่า skill นี้ก็กระทืบตกลง skill ไหนมันดีวะ ไม่ work สักท่า ท่าไม้ตายดู work สุดแล้วโอ้โห ยามาโตะใช้ได้มาก นี่นี่ระเบิดพลังอยู่เนี่ย ระเบิดพลังอยู่เนี่ยท่าไม้ตาย เอาไป นี่ฟันแบบ พริบตา ใช้ได้ใช้ได้เอามาคู่กับไอ้ท่าฟันแบบว่า
変わった飴だったな。
ฟันแบบโชเชโชเชอะเมื่อวานอะ
ワノ国に持ち帰りたかったよ。
น่าจะโอเคหนึ่งสองสาม นี่แน่ หนึ่งสองสามสี่ท่าที่สี่เอาไปเลยเอาลอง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 
変な森だな。
ท่าที่หนึ่งก็โอเค
動いているみたいだけど、
วิ่งไปไหนอะฮะวิ่งไปไหน
入って大丈夫？
กระแทกกระแทกเรียบร้อย หลบไป บูเล่ ปิดทางออกแล้ว
こんなことで
ไหนบูเล่อยู่ไหน
僕を閉じ込めたつもりか。
นี่ไงหนึ่งตัว กระแทกด้วยฝักดาบ
この調子で一人も逃がすんじゃないよ。
เหลืออีกตัวหนึ่ง กระโดดตึมเห็นไหมแค่เนี้ย มันไม่มีอะไรหวือหวาเลย แล้วไงต่อ แล้วยังไงต่อตัวจริงมันอยู่ไหนวะ ตัวจริงมันจะเป็นลูกกลมๆเห็นนะ
強くならなきゃ。
อยู่ไหนวะ อยู่ตรงนี้ ใช่ป่ะใช่ป่ะเนี่ยตัวจริง เอาไปเลย
行きますよ。
ข้าวไม้ตาย โชเชโชเชโชเช นี่ ไหนอะ ขึ้นไปตีข้างบน
負けない。
กระโดดตึ้มทีหนึ่งนี่เอาฝักดาบตึ้มลงพื้นเรียบร้อยจ้ะ ก็เก่งเหมือนกันนะจ๊ะ
ルフィの分身があんなに。
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะจ๊ะ
僕も分身の術を使いたい。
ไม่ชอบเลยท่านี้ หนึ่ง สอง สาม ท่าสามดีกว่า ไม่แน่ แต่ก็ไม่ค่อยกว้าง
よし、ようやく進めるようになった。
โจะ ไม่ค่อยเร้าใจเลยอะ นายว่าไง บี หนึ่ง
ん？
ฉันก็ไม่รู้นะ
あれは
บี สอง
おでん漫遊記に出てくる
มันไม่ค่อยเข้าท่าสักเท่าไหร่อะนะ
あの種族かな。
ฉันใส่แว่นก่อน ฉันมองไม่เห็น สายตาฉันสั้น ฉันต้องใส่แว่น ฉันต้องจัดการด้วยท่าไม้ตาย นี่แน่ ฉันใส่แว่นแล้วเป็นไง เฮีย ว่าไง แครอทจัง ถึงเราจะเป็นทหารเรือแต่เราก็เป็นลูกผู้หญิงด้วยกันนะ พุ่งชน โอ้ ไม่ work เลย
手助け。これもまた漫遊。
ท่าตึมเหรอ ท่าตึมเป็นท่าหมู่ เฮ้ยตึมนะ ก็ได้อยู่นะ อะไร แครอทจังร้องอีไต มันร้องอีไตอะไรตรงนี้ฮะ กระโดดขึ้น ฟันกลางอากาศ โอ้โห มอนมันเยอะ อยากจะมีท่าใหญ่ๆ อยากจะมีท่าใหญ่ๆเก็บกวาด นี่แน่ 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 ไง ตึมไปที ตึมไปสักที
ようこそ客人たち。
ว่าไง สมูทตี้ สมูทตี้ ถ้าไม้ตายไปกิน ขายาวจังเลยนะเธอ ตายไหม ทีเดียวครับเฮ้ยชอบท่านี้มากกว่าท่านู้นว่ะ
敵を成敗するのもまた漫遊だね。
ไอ้ท่าฟันทีเดียวแล้วมันแบบว่า ไม่ค่อยเท่อะ ไม่ค่อยเท่อะ
人を絞るなんて
อันนี้ใช้ได้
不気味な能力だったな。お、
ไป
あっちから冒険の匂いがする。
ปิด ปิดระเบิดพลังแล้วเดินหน้าต่อไป โชะ ไม่ค่อย เร้าใจ ซะเลย อะไร
この国には
อะไรคะ
まだ見ぬ甘味が隠れている。
หนึ่ง สอง เนี่ย ถ้าสองก็ไม่ค่อยเร้าใจ
もう街中だろうと構わない。光月おでん、
ไม่มันเลย กระดืบ กระตืบกระตืบ
ド派手に大暴れだ。
หลบไป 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 อย่าขวางทาง
さて、
เราไปหาโมจิก่อนทางไหนวะทางนี้เปล่า โมจิอยู่ไหนนี่แน่กระตือ ไปเคลียร์คลิปเล่นๆระเบิดพลังรอ ระเบิดพลังรอหนึ่งสองสามสี่ห้า อ้าวระเบิดพลังเหรอ เราก็อันติใส่ไปเลยได้คีป
餅で道を塞がれている。
ด้วย ไม่ตายว่ะ
おでんに対する挑戦と見た。
ไม่ตายว่ะครับ เรียบร้อย นี่เราเอาแบบไอ้นี่มาใช่ไหม ท่าพิเศษโหลดเร็ว ปิดอ่าวิ่ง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 
餅を生み出せるなんて、
หลบไป
ワノ国に来たら大人気間違いなしだよ。
เฮ้ยมาทำภารกิจตรงนี้ก่อนก็ได้นะ นี่ทำภารกิจตรงนี้ก่อนนะ ภารกิจตรงนี้แวะแวะเกิดไหมทุกคนว่าเกิดไหม เกิดไหม เฮ้ยเกิดเว้ย เอาไปฆ่าไม้ตาย ในเมื่อเกิดมาก็ฆ่าเลยโอเค
うずうずしてきた。挑まずにはいられない。
quest ตรงนี้เราได้แอบทำไปแล้ว quest ตรงนี้เราได้แอบทำอ้าวประตูอยู่ไหนวะ เราแอบทำ quest นั้นเราไม่ต้องแวะแล้ว ว่าไง
光月おでんが討ち取った。
ระเบิดพลัง ท่าไม้ตายใช้ไปแล้วด้วย แฮกเกอร์ แฮกเกอร์ก็แพ้หนวดดำเนี่ย
楽しそうじゃねえの。
แฮกเกอร์ก็แพ้พวกหนวดดำ
てくれ。
ตอนใหม่อะลองไปหาดู เสียดายตรงที่คุซันไปอยู่กับหนวดดำเนี่ยแหละ
君のお菓子の鎧、
เสียดายมากๆเลยค
ワノ国のものに劣らぬ頑丈さだった。
ุซันออกจะเป็นคนดี นี่นะ แต่เพราะมันแพ้ เพราะมันแพ้นี่ไปเปล่าวะ แพ้ลาวาลาวาชื่ออะไรวะ <laughs> ลืมลืม ลาวาชื่ออะไรวะ มันแพ้ลาวามันเลยไปอยู่กับหนวดดำเลย โอเคพอไปวิ่งอย่างเดียว ตรงนี้เราเคลียร์คีปไปแล้วอ๋ออ่าข้างในข้างหน่อย อ่าโอเด้งด้วยล่ะโอเด้ง โอเด้ง โอเด้งเหรอ อะไรครับ เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนท่าไม้ตาย จัดการโอเด้งโชเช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  เหมือนไม่ค่อยเข้าแฮะขนาดเกาะมันหมดแล้วนะเมื่อกี้เนี้ย เกาะมันหมดแล้วนะเนี่ยนี่แน่ทะลวง ทะลวงอีก เยี่ยมผ่านวิ่ง
くそ。
ว่าไง เวลาเยอะ เวลาเรามีเยอะดูจุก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 ชอบท่าแรกนะนะท่าแรกมันงัดขึ้น แล้วก็ไปต่อได้ เราก็ไปต่อได้นะ แต่ก็ไม่ได้แล้ววิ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 เก็บหลบไป ฉันมาแล้ว
あの船が一つの国？
โช
それは気になるね。
ถือทาชิงิถือว่าเป็นทหารเรือที่ไม่ค่อยเก่งนะ <laughs> ถือเป็นทหารเรือที่ไม่ค่อยเก่งระเบิดพลัง เอาขายความสวย ขายความสวยนี่นะมาสามตัวต้องตายด้วยมือทาชิงิยังเหลืออยู่หนึ่งสองว่ะเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งพาไปโดนระเบิดก่อนนี่แน่ไม่โดนระเบิดแล้วโดนระเบิดไหมนี่แน่เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะ
おでんの技の数々残さず食らわせてやったぞ。
นี่แน่ว่าไงฟันฟันโอ้โหเก็บคลิปก่อนเก็บคลิปแป๊บหนึ่งไม่มีท่าหมู่เจ๋งๆเว้ยเฮ้ยหงุดหงิดเห็นคลิปเยอะๆแล้วไม่มีท่าหมู่เจ๋งๆมันก็ไม่มันอ่ะนะทุกคน
この強さはおでんにも引けを取らない。
มันต้องการท่าหมู่ที่มันแบบว่า
あっちにもうずうずする何かがある。
ท่าหมู่ที่มันแบบว่าอลังการงานสร้างอ่ะฮะเข้าใจไหมฮะนี่แน่จัดเหรอโดนจัดการด้วยเกาะเต็มๆท่าไม้ตายเออไอ้ท่านั้นน่าจะเข้าเอาท่านั้นมาดีกว่าเอาไว้ดาบเดียว อี ไอ เอาอะไรอ่ะคนจะดาบเดียว อี ไอ อ่ะคนจะดาบเดียว อี ไอ เรียบร้อยไปเด็จัดซัดทุกความจริง
この国、美味しそうな甘味がいっぱいだ。
อ้าวไม่ใช่นะมันข่าว ไปลุยเจ้าโพเจ้าอะไรหัวหน้าหัวหน้าหมักลุกหัวหน้าหมักลุก
ふう、
ไป
クソ親父みたいに偉そうなやつだった。
โช นี่แน่ไหนว่าหวัดดีตึมนี่แน่
よくもうちのもんに手出してくれたな。
ฟันฟันงัดขึ้นแล้วก็ฟันลงได้อยู่
この地を
ถ้าฟันกลางอากาศได้มันจะได้
自由に冒険し尽くしたい。
ดูเหี้ยมเกียมขึ้นนะ ฟันกลางอากาศไม่ได้หลบไปเลยหลบไปเลยตึมแปลงร่างซิงสายความเร็วสายความเร็วก็ต้องใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์ หนึ่งเอาไปกลางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นี่แน่เจ็ดเป็นท่าพุ่งนะ
さっきとは気迫が違う。
หนึ่งสองสามสี่
本気の戦というわけだね。
หกเจ็ด นี่แน่ เก็บก่อนเก็บฟันเร็วฟันเร็ว ตึมดีกว่าตึมดีกว่า ทะลวง
飴が消えた。いや、
ฟันสองทีคีบก็ตายแล้ว
食べたかったとか思っていないよ。
โชเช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  หลบไปใครไม่หลบก็ถอยไป ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไปดิใครไม่หลบก็ถอยไปได้ไงล่ะ หลบไปเลย โอเคโอเคเยี่ยมไป คุณบิ๊กมัมครับ คุณบิ๊กมัมครับ คุณมาทำอะไรแถวนี้ครับ คุณหลบไปนะครับผม เอา ไปตีบังกุดซะงั้น กระตืบหนึ่งที มาตีบิ๊กมัมโบเบโบเบ ไหนเอามาสองตัว
行きますよ。
ตีพร้อมบิ๊กมัมโชเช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 เชโอ้ย โอ้ยโดนบิ๊กมัมไถ โมโหแล้ว ไอไอตัวนั้นตายไปด้วยเหรอ เนี่ยคีปมันเยอะมันน่ามากเลยทุกคน คีปมันเยอะมันน่ามากเลย ตึม กระแทกโดนบิ๊กมัมด้วยล่ะ โอเคเรียบร้อยหนึ่ง วิ่งขึ้นไป
牛ゴリラと手を組んだ悪党、
วิ่งไปจัดการข้างบนอีกสองตัว
光月おでんが討ち取ったり。
หลบไป ยังไม่มีท่าที่โดนใจ
なんだか視線を感じるな。
มีแล้วมีไอ้ท่าฟันฟัน
見張りがいるんじゃないか。
ตึมท่านี้ก็โอเคนะ มันเป็นท่าหมู่ หลบไป โอ้โหกดผิด นี่แน่
こうなったら
กระแทกตึม
やるしかないね。
เรียบร้อยอีกหนึ่งครับ นี่แน่ นี่แน่ไป เคลียร์คีปได้ไม่หมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเดินมาถึงแล้ว
悪いが
ไม่ได้หรอก
押し通る。
ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก
お前だろう。いや、お前だからこそ
นี่แน่
手を抜くことなどしない。
เยอะไปไหน
来るなら来い。相手になってやる。
โอเค ไปข้างบนเลย เอ่อทางไหนทางนี้ไปอ๋อ ไปเคลียร์คีปข้างล่างก่อนดีไหมรู้สึกคีปข้างล่างมันเยอะนะทุกคน
見過ごすわけにはいかなかったからね。
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบว่าเสียเวลา แต่อยู่ที่ดาวยังไม่ออกมา ดาวยังไม่ออกมา
これから縄張りを奪おうだと。
เจอแล้ว ตัวการเหรอ แค่เป็นผู้นำ ก็แค่ผู้นำ ระเบิดพลังด้วยความรวดเร็ว อ้าวไปไหนล่ะ เอาท่าไหนอยากโดนท่าไหนล่ะ อยากโดนท่าเอ้า มาอยู่ข้างหลังฉันได้ยังไงแต่ก็โดนดูดเข้ามาในเพลงดาบ อันมั่วซั่วของฉัน เรียบร้อย ไงล่ะเพลงดาบฉัน
いやー、甘味だらけだったな。
ถึงจะมั่วซั่ว
見てるだけでもお腹いっぱいだ。
แต่ก็ร้ายกาจยิ่งนัก <laughs> ไปกระแทกตำกระตึมกระตึม
何度僕に挑もうと、
กระตึมกระตึม
君はおでんの前では餅巾着だ。
บิ๊กมัมเกินมาเร็ว เอากดผิดไปกดไว เคีย
さーて戻ってきてやったよ。まんま
เป็นท่าชาร์จ มายืนอยู่ตรงคีบไว้ จะได้เคลียร์คีบ ออกไปเลย ไหนบิ๊กมัมหนึ่งสองสามเอาบิ๊กมัมไปเลย
誰が相手であろうと僕は戦う。
วันดี วันดีเร็วระเบิดพลัง เพื่อจัดการเจบิ๊ก เพื่อจัดการเจบิ๊กมัมโอ้โหเจบิ๊กมัมดวงอาทิตย์ ตึม
また自由を奪われた。
มาแล้วโอ้ยตีกลางอากาศไม่ได้นี่แหละปัญหา
こうなったら大暴れするしかない。
ตีกลางอากาศไม่ได้นี่แหละปัญหา มา นโปเลียนอะไร โอ้โห โคตรโหดอะทำไมตอนเราเล่นไม่มีโหด แบบนี้วะ ตอนเราเล่นมันไม่ให้เห็น มันไม่ให้เห็น ฮึซึบไม่แน่ โอเมทิอุสอีกแล้วดวงอาทิตย์ท่าไม้ตายดีกว่านี่แน่ ท่าไม้ตายโดนชัวร์โชเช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  เรียบร้อย ถึงจะอยู่บนฟ้า แต่ทาชิงิคู่นี้ก็จัดการให้ร่วงลงมาได้ ป่ะเกิดแล้วข้างนอก
大物が勢ぞろいだ。みんなまとめておでんの具にしてやる。
ฉันใส่แว่นอยู่ป่ะนี่ฉันใส่แว่นอยู่นี่ถอดแว่นสักหน่อย เมื่อวานเรา ถ่ายรูปใส่แว่นหรือถอดแว่นวะ แวบใส่แว่นนะ โช โช โช
俺の方か。
もう囚われの身にはならない。
เนี่ยใส่แว่น ฉันใส่ตาไม่ดีอ่ะ
それがおでんだ。
ทำไมรูปเค้กตรงนั้นเป็นเหลี่ยมๆวะ <laughs> ทำไมก้อนเค้กนั้นเป็นเหลี่ยมๆวะ
ここからは
หลบไป
私も一緒だよ。助太刀ありがとう。
อ๋อ เคลียร์คีปเคลียร์คีปก่อน เคลียร์คีปก่อน นี่แน่หลบ ตึมใส่ พุ่งใส่เป็นไง เคลียร์คีปเคลียร์คีปเก็บ skill เฮ้ยเดี๋ยวเราอยู่ตรงบิ๊กมัมเนี่ยเดี๋ยวพวกนั้นก็เดินเข้ามาหาเราเอง อะไรครับพุ่งใส่ย่อ กระทืบใส่ตึม เก็บ เฮ้ยมีท่าไม้ตายแล้ว ไม่โดนเข้าไปดิแปลงร่าง ซิง อันที่สามเหรอ หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวก่อนต่อเลือดต่อเลือดโอ้โหเลือดใช้ได้ บิ๊กมัม มาอยู่รวมกันไว้จะเก็บทีเดียวหมดเลย นี่แน่ มาโอเค จะกด skill แล้ว นี่แน่ แล้วจัดไปไหนแล้ววะ นี่แน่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  สามตัวรวดเปล่า สบายจ้าสามตัวรวดจ้า ผ่านจ้า ผ่านปะผ่าน
愉快にして美味なる国を。
ยืนเก๊ก เขาเรียกว่ายืนเก๊ก
ごちそうさまでした。心ゆくまで漫遊できた。
เออ ยามาโตะหยุด
もう僕は世間知らずじゃない。
ฉันอุตส่าห์ยืนเก๊กอยู่จะมาฟันผ่านหน้าผ่านตาไปได้ไง วันนี้ skill ไม่โดนใจเท่าไหร่แต่ถ้าไม้ตายโดนอยู่ หมู่หมู่ฟันหมู่ใช้ได้ ก็ท่าก็มีอยู่แค่นี้นะ คราวนี้พรุ่งนี้ก็เลือกท่าอีกเอาท่าที่ชอบไปได้ เอาท่าที่ชอบไปได้เลยท่าตึมก็ดีนะ หรือจะเอาท่าไม้ตายไปสองท่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ